안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมมินเนี่ยน ไทคูนใช่ไหม
ใช่ มินเนี่ยนไทคูน
ไม่ต้องสงสัยนะว่าเราคุยกับน้องทางไหน น้องบอกป้าบอกไปว่าเราคุยทางไหน แอปอะไร
ยู ยู ยูส
ใช่ แอปนี้เราเห็นในโฆษณาใช่ไหม
เจ้าเห็นในโฆษณาแบบเยอะมาก ก็เลยเอาจากจากอะไร
ถูกต้องนะฮะ แป๊บนึงนะใครมา ใครมาเวลานี้
ยายอะ
อ๋อ ยายนอน
ยาย กินข้าวต้ม
ยาย ยายป่วย
มากินข้าวต้ม
ยายป่วย
เอาข้าวต้มมาให้เนี่ย
ยายป่วย
มา
อะไรค่ะ
เนี่ยดูสภาพยายนอนดิ
สดเนี่ย
ดูสภาพยายนอนดิ
ต้มเสร็จเมื่อกี้นี้
ยายป่วยเห็นไหม
เนี่ยทำจากตรงนี้
โจ๊ก
จะกินตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
กินโจ๊กไหม
กินข้าวต้ม
ข้าวต้มเหมือนโจ๊ก
ยายเพิ่งป่วย เพิ่งหายป่วย พรุ่งนี้น่าจะลุยงานได้แล้ว ดูสภาพดิ
ขอบใจมาก กำลังนั่ง เออขอบใจนะจ๊ะ
ยายหนาวมาก
บอกแล้วไงว่ายายเปิดประมาณนี้แหละ
เออ เดี๋ยวค่อยกิน
มากเลยอ่ะ
หนาวเหรอ
มาที่จะโพสที่
หนาวเหรอ ยายเปิดบอกแล้วไงว่ายายเปิดแอร์ประมาณนี้
เฮ้ยจะพูด
หุย ปาล์ม เจอสีเจอสีเมพิงค์แล้วว่ะ สีส้มพี่เมพิงค์
เฮ้ยบานาน่า โอบานาน่าโอบานาน่า
พี่ว่าเก็บไอ้นี่ดีกว่า เก็บกล้วย
มามินเนี่ย
พี่ว่าเก็บกล้วยดีกว่า ไล่เก็บกล้วยก่อน
ที่อยู่หลังสีอะไร
สีชมพูไม่มีสีฟ้าด้วย สีฟ้าของพี่อุพี่ พี่อูจุน ถ้าสีมีสี ถ้าสีแดงเหรอ พี่อูจุนเป็นทรงผมแล้วนี่ ถ้าสีฟ้าก็พี่พี่พี่เนมเอ็มเอ็นเจทีวีนี่
แบบนี้เด็ดมาก
เก็บกล้วยก่อน
เก็บกล้วยได้ตังค์เยอะ
เดินเก็บกล้วยแป๊บ
เอ้ามีโต๊ะกินข้าวด้วย
เป็นไง
ยอด
บ้านบ้านยายเปิดให้ให้ทายว่ายายเปิดแอร์กี่ กี่องศา
ยี่สิบสี่ปะ
แม่เปิดกี่องศาแอร์อะ แม่ ปาล์มถามว่าเกิดเปิดแอร์กี่องศา
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อุ้ย
เป็น
จังเลย
<laughs> เป็นไง
พอยี่สิบเจ็ดก็หนาวแล้วอะ
เป็นไง ยายเปิดยี่สิบเจ็ดเป็นไง เย็นเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราเก็บกล้วยไปก่อน มันเก็บกล้วยได้ มันเก็บกล้วยได้เงิน มันกล้วยก็คือเงินใช่ไหม
ใช่ ก็คือเงิน
แบบอื่น แบบเงิน แบบเงิน แบบอื่นอะเป็นกล่องลงมาเลย
แต่พอนี่อ่ะเป็นอะไรวะเป็นเพชร
อุ้ย แจ๋ว ทุกคนเราห่างหายจากแมปแนวนี้ไปนานมาก คือไม่ได้อัดแมปแนวนี้นานมากเลยปาล์ม
ใช่ ปกติแบบนี้คืออะ ชอบ
เราไปเจอแมปผีแมปหนึ่งมาเป็นแมปโรงหนัง เดี๋ยวรอฮาโลวีนก่อน เดี๋ยวจะใส่เอฟเฟกต์ไปเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่
รอเดือนตุลาไปก่อน สีที่ชอบที่สุดของเรานะฮะ ไม่ใช่ไข่ อุ้ยมีพิงค์เหรอ วิสีชมพู เราชอบสีชมพูนะฮะ มีสีส้มไหมอะ เฮ้ยมีสีส้มนี่ นี่สีส้มใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ
สีวันสีส้ม สีวันพฤหัสสีอะไร ก็ส้มไง
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ขอดูสีส้มแล้วกันเพราะว่าสีประจำวันเกิด
ฮะ
ทุกคนรู้ไหม
ชอบสีส้มอ่ะแต่หนูไม่ได้เกิด
สีส้มอ่ะเป็นสีส้มอ่ะเป็นสีประจำวันเกิด
หนูไม่ได้เกิดวันเสาร์แต่ว่าหนูเกิดวันอาทิตย์อ่ะ
แต่สี แต่พี่เกิดวันพฤหัสแล้วพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้วันวันไหนวันวันวันไหนวันไหนวะนะวันวันไหนนะสีสีชมพูอะ
วันสีชมพู เออแป๊บนึงนะ
นั่นดีวันไหนวะสีชมพู เออสีชมพู วันไหนสีชมพู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอฟาร์ม เริ่มกันเลย
พี่ออก บานาน่าบาบาบา
บานานาบานานาอุ้ยเวลาเรากินเวลาเรากินกล้วยมันบอกว่าบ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 าพูดเหมือนมินเนี่ยนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่หนูกินไปแล้วบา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  โอ้ย
เก็บกล้วยมันจะดีกว่าไหม
อืม คุณคน
ถ้ามันมีที่วิ่งเร็วนะบัดนี้พี่วิ่งเร็วแล้วแหละ
อะไรก็ เฮ้ยพี่ปืน
ปืนเหรอ
มันต้องซื้อปืนอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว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 
มันมันต้อง
เฮ้ย อันนี้ถ้าใครมีพวก Robux ก็ซื้อได้นะเกมพง game pass อะใช่ไหม
แต่ว่าหนูไม่มี Robux นะคือแบบ เก็บกล้วยแล้วมาซื้อเก็บกล้วยแล้วมามาซื้อแบบตรงเอาปุ่มสีม่วงมาซื้อ
เก็บกล้วยดีกว่าไหม พี่ต้องเดินเก็บกล้วยก่อน โอ้ โอ้โหเดินกินกล้วย เดินกินกล้วยไปเก็บกล้วยไปงู <laughs> เอ้ยไม่ต้องดมเลยดิมันจะกระจีหนวด ดีมันดมพี่อ่ะมันจะกระจีหนวดอ่ะ ปาล์ม เวลาปาล์มเล่นเกะนอนเล่นอ่ะแล้วปาล์มรู้สึกจะกระจีไหม
จักรจี
เวลาเมลมาดมอ่ะ
เฮ้ยหนูขอเก็บตรงนี้หนูขอเก็บตรงนี้
ตรงนู้นอ่ะก็มีน่ะตรงนู้นก็มีน่ะ ไอ้เกตรง
เอาเข้ากลุ่ม
หนูก็เข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มแป๊บ
เข้ากลุ่มดิพี่เข้ากลุ่มดิพี่ก็เข้าด้วย ไม่ได้
หนูขอเข้าหนูขอเข้ากลุ่มหนูขอเข้ากลุ่ม
หนูเข้า หนูเข้ากลุ่มแล้วหนูลองดูว่ามันได้เท่าไหร่บอกพี่ด้วยพี่จะได้เข้ากลุ่มตาม
หนึ่งพัน
เอาดิ
หนึ่ง
แล้วนั้นคนดูขอเข้ากลุ่ม โอเคตอนนี้เราสร้างมาถึงประมาณนี้แล้วของ แมปอะไรอะเล่นเล่นแบบอื่นเล่นแบบไทยคุณหรอ
ใช่เอ้ยแบบที่พี่เล่น
อ่ะเดี๋ยวพาไป ตอนนี้ บ้านเรากับบ้านน้องน่าจะ เราเพิ่งมาเล่นน้องน่าจะสร้างไปก่อนใช่ไหม สร้างก่อนพี่ใช่ไหมเล่นก่อนหนูสร้างแล้วหนูสร้างนำดำเนินการก่อนพี่ใช่ไหม บ้านอะ
มาเล่น
ฮะ
แต่ว่ามึงมาเล่น
ทำไมบ้านพี่กับบ้านหนูแตกต่างกันมากเลย
ไหม ก็เพราะว่าสีมันไม่เหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าโครงสร้างอะโครงสร้างไม่ใช่หมายถึงว่าโครงสร้างอะทำไมหนูว่าใหญ่กว่าพี่ทำไมพี่หนูจะถึงหนึ่ง
ก็เพราะว่าหนูแบบไอ้นี่มันอะไรนะฟังหนูมันทำไมมันเยอะเหมือนมันผิดปกติอยู่อะ
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ เดี๋ยวนั้นมีมาเลย เดี๋ยวหนูไป save เกมคุโรมิก่อน ไป save เต้หายไปไหน มีแบง เลยนะไม่แบ่งเลยนะเป่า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 
อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ โอ้โห เก็บอีกยาวไก่
เราเข้าไป save เกมก่อน
เออฮะ เฮ้ยคำพูดของเราก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะคนดู แล้วเรากินกินไอ ไอ้กล้วยอ่ะมันจะเหมือนใน ในนั้นเลย ในการ์ตูน
เฮ้ย มันคือบ้านไทคูนของแบบคุโรมิ โอ้ my god แต่มีคนเอาไปแล้ว อุ้ยยัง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 ไม่มี สองคน เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไอ้คิตตี้กับอะไรนะ คิตตี้กับ
คิดคิดดีๆ
คุโรมิอยู่ด้วยกัน
What
คิตตี้กับคุโรมิอยู่ด้วยกัน
มัน ปกติคิตตี้กับคุรุมิมันไม่คู่ควรกันอยู่ด้วยกันนะ
แต่ไม้มันต้องเป็นไมเมโลดี้นะ
เอองงไหม
พี่มาไหมเพราะว่าหนูมาเป็นคุโรมิแล้ว
เดี๋ยว
ไหม
มามามานี่ก่อนมาแบบนี้ก่อนหนูไม่ใช่แบบนั้นหนูก็กลับมาแบบนี้ก่อน
เพราะว่าหนูมา save แค่นั้นเอง มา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 
เด็กคนไหนที่สอบยังไม่เสร็จก็ขอให้สอบอย่างปลอดอย่างแบบ ไปด้วยดีนะ ใครสอบเสร็จแล้วก็ดูคลิปยาวไปได้ใช่ไหมปาล์ม ใช่ไหมปาล์ม
มายังตื่นตอบ
ปาล์มที่
มายัง เฮ้ยมันมีแมวด้วยนะ มันมีแมวด้วยอ่ะโอ้ยบ้านแมว
ทาส ทาสแมว พี่ทาสแมว
มันมีบ้านแมวด้วยอ่ะแต่ว่าเขาไป
นั่นไง
save ก่อน
ทาสแมวรนใจถูกใจสิ่งนี้ กินกล้วยต่อไปครับบาดาดา
เราไป save
อันนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ เก็บอีกนิดนึง
แมวสีอะไรบ้างมีแมวอันนี้กับแมวอันนี้ แมวอันนี้ แมวอันนี้ แมวอันนี้โอ้ยมีแมวนะแมวเฮฟอะไรเนี่ยแมวปากใหญ่แมวปากใหญ่อะไรอ่ะ บัฟแมว โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห แมวอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โห
หยิบหมี
พ่อยังพี่ทำไมพี่ยังอยู่มินเนี่ยน ไทคูนอยู่เลย
อัดคลิปแบบนี้ไง
อ๋อ เสร็จแล้วบอกนะ
อือฮึ
มายังนี่
อะไรอะไรอะไรอะ โอ้โหปาล์มมินเนี่ยน มินเนี่ยนแบบแบบมินเนี่ยนแบบทักทายด้วย ฮัลโหล my friend hello my friend
เดี๋ยวรอนะ
ปาล์ม
เดี๋ยวเล่นรอ
ปาล์ม
เล่นคลิปเกมรอ
ปาล์มพี่เจอพี่เจอมินเนี่ยนพูดแบบมินเนี่ยนพูดอะไรไหม Hello my friend
ค่ะ สควิดเกมรอนะ
วิเล่นด้วยเล่นด้วยเพลงเกมหรือเล่นพี่
ได้ได้ได้
พี่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะสควิดเกมอ่ะ
หนูก็ไม่ได้เล่นนานแล้วหนูอยากเล่นบ้างอยากเล่น อยากเล่นขูดน้ำตาล
เออไม่ได้เล่นนานแล้วห่างหายจากสควิดเกมแล้วก็แบบปลากลัวไปนานมาก
โกโกวาโกซิมิซิมิซิมิดะ
หนูต้องหนูต้องรอไอตัวไอตัวโกโกวาหันไปก่อนนะ ค่อยๆเดิน
ทำไมมัน ค้างอ่ะ อ๋อ
ทำไมมินเนี่ยนพูด
เอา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 เงิน
โอ้โหมินเนี่ยน Hello Hello my my friend โอ้โหมินเนี่ยน มินเนี่ยนบอกว่าสวัสดี สวัสดีคุณ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคุณยังคุณยังโอเคไหม ไอ้นี่คือพี่อ่านตามที่เขาเขียนเลยนะ
ใช่
คุณยังโอเคไหมช่วงนี้
ออกจากเกมสควิดเกมแบบนี้เลยนะ
คุณ
สควิดเกมทำให้หนูค้าง
คุณ คุณเป็นอ่ะคุณเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือพี่อ่านตามเขาเขียนเลยนะ มันบอกมันมันเขียนว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง
พี่ยังเข้าพี่ยังเข้าไอเนี้ยมินเนี่ยนไทคูนอยู่เลย
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย